สู สู สู
โอ้ยไอ้ยังก็สู้สู้สู้อยู่ฮะนะมียังก็อู้มาก้าโอ้ยนอ
มีกะมันมามีได้อย่างไร
อย่างมั่ง
ฮะ ประเดี๋ยวนี้สูนี่นะ
โอ้โอ้
จำนนต่อหลักฐาน
เอางี้
มันเป็นได้เดี๋ยวกันหยุดไปเดี๋ยวนี้ เนี่ยไดฮะอู้กับลูกกับเมียนี่โห อู้ตึงหมาหมกเดี๋ยวกันหยุดไปเดี๋ยวนี้นะ สูอู้กับข้านี่นะโห อู้สักจงสักจังแล้วบัดทีอันเนี้ยจะจะจะจ๋าโถทักกันไปทักกันมาส่งแผ่วหัวใจฮื้อกันตุ้งตุ้งติ้งติ้งเนี่ยหลักฐานมีนี่โทนโทอ๋อบัดเดี๋ยวนี้เป็นอย่างอี้บอสูเนี่ย อู้กับอีนี่นะปะโถ บึดกับอู้ลายหั่นลายนี่เดี๋ยวกัน บัดเดี๋ยวนี้ข้าลายไปหาตัวนะมาอ่าน อ่านมาตอบ
ระว่าง
แล้วปะทีอีเนี่ยอีเนี่ยมันยังว่างฮะ อ๋ออู้กันมากดหัวใจให้กันลุบลุบก่อนจะนอนนี่นอนหรือยังนอนกี่โมงอย่างอันอย่างอี้มันเป็นอย่างไรบาเดียวนี่ฮะสิ้นเดือนมาเนี่ยว่าไปแล้วอย่างหลักฐานมันมีนี่
สูว่าไปเลยว่าไป
เงินเดือนออกมาบอกว่าเอาไปจ่ายบัตรเครดิตอีออนแล้วบาเดียวนี่อันเนี้ยมันมาจ่ายแล้วเนี่ยมันเป็นอีออนมันคนละออนกันกาบาเดียวนี่ฮะ
สูมหู้ความหมายคนเดียวสูโล ปีอ้อนน่ะ
อ๋อ โอ้อย่างอี้หมอฮะอุตส่าห์ไว้ใจเนี่ยฮะยังอย่างอี้กะ ปอถ้าอย่างอี้นะไปเลยตัวไผ่ตัวมันนี่ก็ปกครัวไปเลยต้องมาอู้กันแล้ว
สู โอ้ สู อย่างใหญ่น่ะ
เอา เอาไปไปอยู่กับอีอ้อนกูเลยมันต้องมาอยู่กับเมียมึงนี่ไปอยู่กับคนไหนม่อนก็คืออยู่ไปเลยไปเลยไป
โอ้ มาเดี๋ยวนี้ถึงขั้นจะต้องได้ละได้เลิกกันเลยเหรอ
อันนะกะคนมันมาซื่อมาใส่หรออยู่กับแหมคนหนึ่งไปอยู่ฮักกับแหมคนหนึ่งไปเอิ้นหาแหมคนหนึ่งไปเลยหัวใจอยู่อยู่กับไผ่ก็ไปอยู่กับอีคนนั้นเลย
ไล่ได้อีกอ่ะ
เออ
จะละได้กะ
ละ
คำตอบสุดท้ายอ่ะ
คำสุดท้ายไปเลย
บ้าลูกประจายว่ะ ได้ ถ้าจะละกันน่ะได้เลยละก็ละ สมบัติต้องแบ่งกัน
มีอย่างฮือแบ่ง
ทีวีมีหันเครื่องแบ่งกัน
ถูยาวอย่าง
ข้าจะเอาทีวีสู่เอารีโมท
เออ
โคกมีหันแกนแบ่งกัน
โอ้
สู่เอาโคกข้าจะเอาแกน
แล้วถ้าสูเอาแกนแล้วถ้าข้าจะตามน้ำพริกร้อยยี่ไอ้ออก
สู่ก็โทรบอกแค่กะข้าจะเอาแกนมาส่งให้ตัวต่ำต่ำแล้วข้าก็จะเอาแกนปิ๊ก
เออตามนั้น เออแล้วนี่ธกส นี่สหกรณ์นี่เงินล้าน นี่ทุกอย่างที่เป็นหนี้ จัดการคนเดียวเนอะใส่เข้าไป
อย่างนี้จะละให้ข้าใส่นี่คนเดียวเลยนี่
อ่ะกะ
สู ขอถามก็เถอะ ถ้าละกันเนี่ยสูมั่นใจกะว่ามันจะโป้นกัน
เตื้อนี้มั่นใจเพราะมันรับฐานมันมีหันทนโห
ได้ แต่สูบักกึดกะ จะละกันกี่เตื้อกี่เตื้อหัวแล้วก็เอี้ยไล่ข้าออกบ้านข้าก็ได้พระปกจะออกบ้าน ไปมีให้แวดหัวคันใดให้แวดปางน้ำบ่อหั่นบลาบได้กะ
แล้วผายให้
ก็ข้าเนี่ยก็ให้อ่ะ
เออ ชี้ยี่มาอู้ยี่กะ
สู จะละข้าแต่เอ
เออละ
บ่ห้ามจะกำกะ
เศร้าก็ละร้อยก็ละมาห้ามไปสักคนนะเข้าไปกับไปเลย
สูบ่ลองห้ามพอสักน้อย
บาห้าม
เอ็นดูลูกเอ็นดูเต้าละกันไปลูกจะเป็นกำพร้าย่า
ปอยังมาเท่าลูกไปอ่าง
บ่ห้ามเอ
ไปเลย เออ
สูสูบ่ห้ามข้าได้กะ
บาห้าม
วันนี้วันหยัง
มันการ
โอ้สูเปิ้นว่าวันจันทร์บดีออกบ้านวันการบดีละเมีย
แล้วมันยังไง
มันเป็นวันเสียถ้าละกันมันจะบะพ่วนกัน เฮาบ่ละกันด้วยเนาะ เฮาก็หาวันดีวันงามแล้วเฮาก็ละกันบ่
วันการนี่เหมือนวันเสียกะ
วันเสียละเมียมันได้
โอ้โหเดี๋ยววันการเดี๋ยวกะวันการนี่มันมันมันเสียกับวันการอ่ะ
เออมันเป็นวันเสียสู
นะ
มานี่ก่อน
ยัง
มานี่ก่อนนี่
นะนะนะ
ก่อนมานี่ก่อน
เดี๋ยว